สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ รวมสูตรแอดกับสูตรหลานเลยนะคะ วันนี้ทำอะไรไม่ทันเลยค่ะ เพิ่งตื่น โอ้สลบสไลเลยค่ะทุกคน ขออภัยนะคะ ช้าเลย มาดูกันนะคะ ก็เข้าไปตามนี้เนาะ เข้าไปตามนี้นะคะ ทุกคนเม็ดเดียวก็ปัง สูตรนอยเย็นปังมากเลยนะ4 3 4 5นะคะ นี่นะคะทุกคน ก็ตามนี้ละค่ะ สูตรของแอดนะคะจะมีครบทุกแนวทางเลยนะคะแอดจะรวมไว้ในสูตรของแอดเลยนะคะ ทั้งเม็ดเดียวทั้งนอยเย็นทั้งนอยรวมนอยรวมนี่อาจจะเป็นตอนแบบว่า นอยตอน นอยตอนเช้าอะค่ะนอยพวกนอยสตาร์นอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือรวมๆเลยนะคะ แล้วแต่ใครจะเอาไปเล่นนะคะ เอาสูตรไหนไปเล่นแอดก็มีนอยเย็นนะคะนอยเย็นทุกคนก็คงจะเล่นกันเยอะเนาะ แต่ว่าก็เป็นหวยที่ปวดหัวมากนะคะนอยเย็น มีวันได้วันเสียเนาะ สูตรของหลานเมื่อวานนี้ก็น่าเสียดายนะคะ3ตัวโอ้833อ่ะ313โอ้ลืมแปลง1เป็น7เนาะเราก็ โอ้ถ้าคิดได้ขนาดนั้นคงรวยแล้วค่ะ คิดบ่พอหลายตัวหลายลืม เม็ดเดียวนะคะเมื่อวานนี้เม็ดเดียวก็ถือว่าปังมากนะคะมาพิเศษมาปกติมาสามัคคีตั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ ไปแค่ นั่นแหละค่ะเม็ดเดียวโอเคไหม ก็คงจะโอเคอยู่ละค่ะเนาะเม็ดเดียวเนาะ ไข่ก็คงชอบมีแต่แอดนี่แหละบ้าเล่นน้อยรวม น้อยเย็นกับบเล่นเดียวไปเล่นน้อยรวมค่ะ โอ้ยแต่ก็ปังอยู่มั่ง ขออภัยนะทุกคนไม่ไหวแล้วง่วง เดี๋ยวจบคลิปนี้จะลงหวยลาวพัฒนาให้นะคะเอาไปพิจารณาดูทำไมแอดได้สูตรอย่างนี้ไม่รู้ค่ะ ดูกันเป็นแนวทางก่อนเด้อหรือเอาไปเทียบกับแอดท่านอื่นอาจารย์ท่านอื่นดูก่อนนะคะเพราะว่า สูตรแอดมันก็เป็นแนวนี้บุ แอดก็ทำตามสูตรเนาะส่วนเลขล้านนะคะ คืนนี้ละทุกคนคืนนี้นะคะนางบอกว่าจะทำให้นะคะเดี๋ยวตอนเย็น หลังฮานอยจบ ก็มาเจอกันนะคะทุกคนมาเจอกันในไลฟ์สดเด้อ หลังหวยฮานอยจบน่าจะประมาณ2 ทุ่มนอนกันหรือยังคะน้อง2 ทุ่มกว่า หรือว่ายังไงวะ หรือเจอกันตอนเช้าเหมือนเดิมบ่โอ้รอดูหวยมาก่อนนะคะทุกคน จะเอาสิมาอย่างไรหวยก็ได้ นอนเพิ่งตื่นพูดไม่รู้เรื่องแล้วค่ะตามนี้นะคะ ทุกคนนี่ก็นอยเย็นนะคะ ว้าว วันนี้แหละศูนย์เบิ้ลมันจะมา ไอแอดก็พูดตามศูนย์กับเบิ้ลนะคะ โอ้ยเบิ้ลข่อยไปใส่ข่อยสลบสไลด์เบิ้ล เมื่อวานลืมใส่เบิ้ลหน้านะคะ เสียดายค่ะหารเลย337เพิ่นละ ดวงหดดวงหายฮานอยรวมนะคะ เด่น890นะคะ วิ่งรูดให้ไปที่89เนาะ84 85 86 94 95 96 04 05 06นะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่19นะคะ แล้วก็ชูเม็ดเดียวให้ไปที่06นะคะ ติด1514ด้วยเพราะว่า นี่นะคะศูนย์เนาะแอร์ชอบแทนคาดด้วย1ใครชอบก็ลองจัดดูนะคะ สูตรเย็นน้อยเย็นนะคะแอร์จะไปสูตรนี้แหละ แอร์จะไปสูตรรวมนะคะมาใครจะมาชนะกันระหว่างสูตรน้อยเย็นกับสูตรรวม แต่ว่าสูตรน้อยเย็นก็ชนะทุกวันเลยนะคะโอ้ยสีสลบ ตารางก็ตามนี้เลยนะคะ8059641นะคะ8059641 890ลืมกลับหัวเป็น6 เวียนกัน ตากันไล่นอนก็ตื่นสวย ถวยแอดกับบ้านได้ล่างอยู่ โอ้ยกินตั้งแต่สองมื้อละ ตรงนี้นะคะทุกคน890นะคะ896 850 856 490 496 450 456นะคะก็ตามนี้เลยนะคะ ข้างบนก็เป็นน้อยแยกให้นะคะก็ขอให้หมาขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะขอให้โชคดีแต่3ตัวตรงเด้อหมานหมานเฮงเฮงปังปังเด้อค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะเอาไปพิจารณากันดู อาการหล่อแหล่ละเอียด หวยมันคือเป็นอย่างสีเนาะบัดนี้ เม็ดเดียวนะคะให้ไปที่0นะคะ04 05 06นะคะเขียนให้ดีไหมหรือให้แค่0เม็ดเดียวนะคะ เอาก็เขียนให้นี่ละแล้วแต่มักเนาะ สูตรน้อยเย็นนะคะสูตรน้อยเย็นโอ้ยหา67เพิ่นว่า สูตรรวมมันคือ890ว่ะ567นะคะ58 59 50 67 68 69 60 68 69 60 78 79 70ก็กลับหัวเอานะคะกลับหัวเอาไอ้ที่แอตติกนี้ก็กลัวมันเป็น1นะคะสูตรนี้ปังมากนะคะตอนเย็นเมื่อวานนี้ก็3 4 5ก็ควบหมดเลยนะคะทุกหน่อยเลยเนาะ 570นะคะ 5706984อันนี้เป็นตารางนะคะเผื่อใครอยากจับ3ตัวนะคะเผื่อใคร อยากลองวิชาจับ3ตัวแอดก็ทำตารางให้นะคะแต่ไม่ได้จับ3ตัวให้นะคะนอยเย็น อันนี้เป็นสูตร นอยเย็นนะคะมีสูตรนอยเย็นสูตรนอยรวมสูตรนอย สูตรเม็ดเดียวนะคะเอาไป ขอให้มาขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีกันนะคะทุกคนแตก3ตัวตรงโอ้แอดว่าเก่ามากแล้วล่ะ9หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะช่วงนี้9หายฮะ จิตมาแรงเสียงทางโค้งนะคะ สูตรของร้านนะคะสูตรของร้านเอาสูตรแอดเอาไว้ สุดใจเลย โอ้น่าเสียดายเนาะ ร้านแอดมันก็เป็นอะไรกับ31กับ32ก็ไม่รู้นะคะช่วงนี้31มาทุกวันเลย หมายถึงนางให้ทุกวันนะคะไม่ใช่หวยมาทุกวัน ที่มามือเนี่ยโอ้ยน่าเสียดายมากนะคะนี่833นี่ไหม อันนี้เข้านอยสามัคคีนะคะอันนี้เข้านอยกาชาด72สิมามือนี่บ่วะ กาชาดแล้วก็สานะคะโอ้เดี๋ยวช่วงนี้มันไปนอยทางนู้นเนาะ มันไม่มาสีนอยนะคะไม่มาสีนอยเย็นไม่มา3นอยเย็นให้ทุกคนเลยขออภัยเด้อ13นี่เราน่าจะแปลงเป็น73เนาะ3เมื่อวานก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะเมื่อวานที่นางให้3เม็ดเดียวนะคะสำหรับสายรูดเนาะ โอ้ยมาหลายหน่อยอยู่ดิ3เมื่อวานนี่ก็ถือโคงเลยนะคะ ถ้าให้2ตัวอาจจะควบหมดทุกหน่อยก็ได้เนาะ มาดูนะคะของวันที่10นะคะ3718 6287นะคะ137 1418 621แล้วก็870นะคะโอ้ย874ค่ะ19 13 13อีกแล้วนะคะ8323นางอยู่กันนี่แหละแต่ว่าถือใจแอดค่ะตัวนี้323นี่ไหม3อีกแล้วผมมีแต่3นี่19นะคะ19 219กับหัวจุดตัวนี้132 813 323นะคะอันนี้เป็นสูตรของร้านนะคะสูตรของร้านแอดลงให้ในนี้เลยนะคะขออภัยเพราะว่าแอดตื่นสายแล้วจะมาให้พวกไลฟ์สดอะไรก็คงจะไม่ทันแล้วนะคะก็เอาเป็นนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็ แอดจะลงหวยลาวพัฒนาให้นะคะ ก็เลยให้แค่รวมๆกันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็รอดูสูตรของร้านอีกทีนะคะ ในการตัดสินใจเนาะนางก็ โอ้นางเฉียดหมดเลยนะคะ เมื่อวานน่าเสียดายหวยแอดก็ว่าได้ไปเล่งเอาหวยได้แต่ว่าตัววินนะคะ ตัววินนางแตก410นะคะ ตัววินน้อยเนี่ยค่ะ นอยปกตินางแตก410นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้นานขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ แตก3ตัวตรงนะคะ มันๆเฮงๆปังๆรวยๆเด้อร่ำๆรวยๆทุกคนเด้อค่ะ แตก3ตัวตรงหวยวันหยุดเนาะ วันหยุดแล้วก็วันพระเมื่อวานนี้ดวงแอดสู้ไม่ไหวจริงๆค่ะตายเลยค่ะ แอดก็ไปแบบพวกเจ้าหั่นเนาะโอ้เสียดาย73ค่ะ คิดอยู่แอดก็มองอยู่นะคะ ไหนมันก็คาดแต่มักเบิ่นนี่ล่ะค่ะ ตายย้อนเบิ่นมือได้ก็ได้ข่อย เดี๋ยวมื้อนี้ข่อยสิอัดคักๆเบิ่งเบิ่นเบิ่งกระนุนสิมาบ่ศูนย์กับเบิ่น บ่ตายก็ข้างเหลืองค่ะ <laughs> พวกผู้ใดตามเบิ่นบ่ตายก็ข้างเหลือง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ